สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องดินเค็มและวิธีแก้ปัญหาดินเค็ม ในพื้นที่ไหนที่เป็นปัญหาดินเค็มมาลองดูคลิปนี้นะครับเพื่อจะมีวิธีการแก้ปัญหาเดี๋ยวไปดูกันว่าดินเค็มเนี่ย มีปัญหายังไงและวิธีแก้ยังไงนะครับ หัวข้อที่เราจะพูดกันวันนี้นะครับข้อแรกก็คือดินเค็มเนี่ยคืออะไร สอง ลักษณะดินเค็มเป็นยังไง สาม การเกิดดินเค็มเนี่ยเกิดได้ยังไง สี่ ระดับของความเค็มที่เขาแบ่งไว้เนี่ยแบ่งแบบไหน ห้า ปัญหาของดินเค็มเนี่ยมีอะไรบ้าง หก วิธีการแก้ปัญหาดินเค็มเป็นยังไงนะครับ เจ็ด การปลูกพืชทนเค็มทำยังไง แปด พืชชนิดไหนที่ทนเค็มได้บ้างนะครับ ไปดูในคลิปนี้กัน มารู้จักกันก่อนนะครับว่าดินเค็มเนี่ยคืออะไร ดินเค็มเนี่ยคือดินที่มีปริมาณเกลือละลายในน้ำมากเกินไปจนเป็นอันตรายต่อพืชนะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยดินเค็มเนี่ยมันจะมีอยู่ใต้ท้อง อ่าพื้นดินเราอยู่แล้ว เพราะว่า โดยส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าในสมัยตั้งแต่สร้างโลกเลยก็ว่าได้นะครับ มันเป็นทะเลมาก่อน มันก็ยกระดับพื้นดินขึ้นมา แต่โดยทั่วไปสันฐานวิทยาก็คือด้านใต้เนี่ยมันยังจะเป็นเกลืออยู่นะครับ เพราะนั้นดินบ้านเราเนี่ยจึงมีเกลือโผล่มาในบางจุดนะครับ เพราะนั้นการวัดความเค็มของดินเนี่ยจึงวัดเป็นค่าการนำไฟฟ้านะครับ เป็นหน่วยเดซิซีเมนที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา ถามว่าดินเค็มเนี่ยเป็นดินที่มีธาตุประเภทไหนบ้าง ก็มีพวกประจุบวกเช่นพวกโซเดียมแมกนีเซียม มันจะรวมกัน คือบวกกับลบมันจับกันอยู่แล้วนะครับ โซเดียมแมกนีเซียมเป็นบวกใช่ไหมครับ พวกคลอไรด์ซัลเฟตไบคาร์บอเนตไนเตรตพวกนี้เป็นลบมันก็จับกัน มันจะอยู่ในดินเค็ม แต่วันนี้จะพูดเรื่องดินเค็มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้ฟังเพราะว่ามีอยู่เยอะนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือดินเค็มเนี่ยจะอยู่ในรูปของโซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือแกงเรานั่นเองนะครับ พื้นที่ดินเค็มในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะไหมนะครับตามข้อมูลนะครับรู้สึกว่าจะย้อนหลังไปประมาณสักหลายปีอยู่พอสมควรนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีพื้นที่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าล้านไร่ไปแล้ว เพราะมันกระจายไปทั่วนะครับ ข้อมูลเดิมเนี่ยนะครับ ย้อนไปเมื่อเมื่อหลายปีมาก่อนนะครับ มีอยู่ สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านไร่ ภายใน สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านไร่เนี่ยมีภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย สิบเจ็ดจุดแปด ล้านไร่นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มี บริเวณดินเค็มเยอะที่สุด โดยเฉพาะบริเวณแอ่งโคราช แอ่งสกลนคร หรือที่ลุ่มต่ำทางตอนตอนเหนือของภาค ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สาเหตุเนี่ยเกิดจากเกลือในหมวดหินมหาสารคาม ย้ำนะครับ ไม่ใช่กลุ่มดินนะครับ เป็นหมวดหินมหาสารคาม ที่หินเหล่านี้เนี่ยมีเกลือเป็นองค์ประกอบแล้วกระจายไปทั่วเลย ทำให้เกิดดินเค็มนั่นเองนะครับ การเกิดดินเค็มเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ครึ่งโลกบริเวณผิวดินของโลกเราเนี่ยนะครับได้รับอิทธิพลจากความเค็มของเกลือที่อยู่บริเวณผิวดินนะครับถือว่าเยอะปริมาณมากสมควร ถามว่าทำไมมันเกิดขึ้นเพราะหนึ่งสภาพอากาศ สภาพอากาศเช่นแบบกึ่งชื้นค่อนข้างแห้งแล้งหรือแห้งแล้งเพราะบ้านเราก็แห้งแล้งอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากสภาพแบบนี้เนี่ยน้ำมันไม่พอนะครับน้ำมันไม่พอที่จะละลายเกลือให้ลงไปอยู่ใต้ดินได้เพราะนั้นเกลือมันขึ้นมาอยู่บนผิวดินในกรณีที่ เวลาแดดกระทบพื้นดินเนี่ยมันจะมีแรงดึงขึ้นมานะครับ เกลือมันละลายอยู่ในน้ำอยู่แล้วน้ำขึ้นมาเกลือก็ขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้เป็นเหตุให้เกิดดินเค็มนะครับ การสะสมเกลือในดินเค็มเนี่ยมีอยู่สองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือวัตถุต้นกำเนิดดินเนี่ยมันเค็มอยู่แล้วก็คือดินดินวัตถุต้นกำเนิดดินเนี่ย พอมันสลายต่างๆเนี่ยมันเป็นเกลือมันดินบริเวณนั้นมันก็เป็นเกลือตามธรรมชาติของมันนะครับอันนี้ข้อแรกก็คือ ธรรมชาติคือวัตถุต้นกำเนิดดินเป็นเกลืออยู่แล้วนะครับสอง เกิดจากการสะสมเกลือในภายหลังตอนแรกไม่เป็นแต่เป็นในภายหลังภายหลังก็คือ อย่างแรกคือกระบวนการธรรมชาติทำให้มันเป็นเกลือในภายหลังนะครับเช่น การดูด พวกเกลือขึ้นมาในภายหลังก็มีสองก็คือพวก มนุษย์ฝีมือมนุษย์เนี่ยการตัดไม้ทำลายป่าการทำนาเกลือการสร้างอ่างเก็บน้ำบริเวณดินเค็มพวกนี้นะครับ ทำให้เกลือต่างๆเนี่ยนะครับเช่นการตัดไม้ทำลายป่าปกติมันมีไม้ทำลาย ปกติมันมีป่าไม้ใช่ไหมครับ ถ้ามันมีป่าไม้เนี่ยแสงแดดมันจะเผาหน้าดินแล้วมันจะมีแรงดึงขึ้นมา แรงดึงน้ำน้ำขึ้นมาแต่อย่าลืมนะครับน้ำมีเกลือผสมอยู่ด้วย น้ำขึ้นมาเท่าไหร่เกลือก็ขึ้นมาเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นสาเหตุดินเค็มเกิดจากมนุษย์นะครับ มาดูองค์ประกอบของสภาพแวดล้อมการเกิดดินเค็มกันบ้างนะครับมีอะไรบ้างมีอยู่สำคัญอยู่สามสิ่ง หนึ่ง สภาพภูมิอากาศ สอง แหล่งเกลือ สาม ระบอบของน้ำ อย่างแรกนี่สภาพภูมิอากาศนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยในการเกิดดินเค็มนะครับ ถ้าอุณหภูมิเป็นกึ่งชื้นกึ่งแล้งแห้งแล้งพวกนี้จะเกิดดินเค็มได้ง่ายโดยเฉพาะประเทศไทยอยู่ในเขตทุ่งหญ้าเขตร้อนสภาพที่เอื้อมากที่สุดในการเกิดดินเค็มเลยเพราะมันแห้งแล้งนั่นเองนะครับ อย่างที่สองก็คือแหล่งเกลือนะครับเกลือโดยทั่วไปเนี่ยถ้ามันเป็นสะสมอยู่ในดินมันผุพังเนี่ย บริเวณนั้นก็จะเป็นเกลือนะครับหรือเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เช่นการดูดน้ำใต้ดินมาใช้การทำนาเกลือพวกนี้ เป็นเหตุให้เกิดดินเค็มได้นะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย พวกหมวดหินมหาสารคามเนี่ยทำให้เกิดการแพร่กระจายของดินเค็มได้ง่ายนะครับเพราะว่าชั้นล่างเนี่ย มันจะเป็นโดมเกลือคล้ายๆถ้าเป็นเปรียบเทียบก็เป็นภูเขาเกลือนะครับถ้าเราดูดน้ำขึ้นมาเกลือเหล่านี้ก็ขึ้นมาด้วยทำให้เกิดการกระจายของดินเค็มได้ง่ายนะครับ อย่างที่สามก็คือระบอบของน้ำก็คือความสัมพันธ์ระหว่างนะครับน้ำในดินกับสภาพภูมิอากาศกับผิวดินต่างๆนะครับซึ่งมีผลต่อการละลายการเคลื่อนย้ายการสะสมของเกลือในดินต่างๆนะครับ ซึ่งระบอบของน้ำเนี่ยก็แบ่งออกเป็นอยู่สามลักษณะที่ให้เกิดการสะสมของเกลือในดินอย่างแรกก็คือ บริเวณที่ลุ่ม บริเวณที่ลุ่มที่มีระดับน้ำในดินอยู่ตื้นนะครับ ถ้าฝนตกมาน้อยนะครับถ้าฝนตกน้อยพอเข้าฤดูแล้งเนี่ยน้ำมันระเหยขึ้นมานะครับน้ำมันระเหยขึ้นมาเกลือก็ขึ้นมาด้วยนะครับถ้าน้ำไม่มากพอที่จะชะล้างเกลือไปได้เกลือก็จะสะสมอยู่หน้าดินแล้วก็เพิ่มขึ้นปริมาณเรื่อยๆข้อที่สองนะครับบริเวณที่มีระดับน้ำใต้ดินมีความแปรปรวนตามฤดูกาลก็คือ หน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาวพวกนี้เนี่ยเกลือมันก็จะแปรปรวนตามฤดูกาลหน้าฝนก็จะไม่ค่อยมีเพราะมันมีน้ำชะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเข้าหน้าหนาวกับหน้าแล้งเนี่ย ถ้าไม่มีสิ่งที่ปกคลุมหน้าดินหรือต้นไม้พวกนี้นะครับเกลือก็จะขึ้นมาได้ง่ายนะครับอันนี้เป็นปัญหาทำให้เกิดการกระจายของดินเค็ม อย่างที่สามนะครับก็คือบริเวณสภาพภูมิอากาศส่งเสริมให้เกิดการคายน้ำ โดยเฉพาะ ในบริเวณที่มีอากาศแห้งแล้งมากๆเนี่ยนะครับ ดินเค็มจะขึ้นความเค็มจะขึ้นมาได้ง่ายนั่นเองนะครับมาดูลักษณะของดินเค็มกันบ้างดินเค็มมีลักษณะเป็นแบบไหน นะครับพื้นที่ลักษณะดินเค็มจะสังเกตได้ง่ายมากนะครับจะสังเกตได้คือมันจะเป็นขุยเกลือในช่วงที่หน้าแล้งหรือมันขาดน้ำเนี่ยจะเป็นขุยเกลือบริเวณผิวดินนะครับแล้วก็มีวัชพืชพวกน้ำแดงน้ำปีน้ำพรม หญ้าขี้กากเนี่ยขึ้นนะครับ แต่มันขึ้นมันขึ้นไม่สม่ำเสมอหรอกนะครับแต่ถ้าฤดูฝนมันก็จะหายไปเพราะมันมีน้ำชะล้างลงไปใต้ดินนะครับ โดยทั่วไปความเค็มของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยที่มีมากที่สุดในประเทศประมาณสิบเจ็ดล้านกว่าไร่เนี่ย ก็คืออยู่ที่ สองถึงสิบหก เดซิซีเมนต์ต่อเมตรนะครับความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ หกถึงเจ็ด นะครับดินเหล่านี้จะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำการระบายน้ำก็ไม่ค่อยดีเพราะนั้นการปลูกพืชลงไปเนี่ย จะไม่ค่อยดีเพราะว่ารากรากเนี่ยมันเดินได้ยากเพราะว่าดินมันแน่นทึบนั่นเองนะครับเวลาปลูกข้าวเนี่ยข้าวก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นักนะครับถ้าฝนทิ้งช่วงในช่วงกำลังออกดอกเนี่ยข้าวก็เมล็ดลีบผลผลิตต่ำหรือตายก็มีนะครับถ้ามันเค็มมากๆลักษณะของดินเค็มเนี่ยนะครับลักษณะเด่นของดินเค็มเนี่ยเราจะดูได้ง่ายเลยตามภาพด้านขวามือนะครับก็คือสาเกลือมันจะขึ้นบริเวณผิวหน้ามาเลยอันนี้เป็นลักษณะของดินเค็มนะครับมันจะเกิดเป็นหย่อมบ้าง แล้วแต่บริเวณไหนมันขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับอันนี้เป็นลักษณะผิวหน้าดินของดินเค็ม อันนี้เป็นภาพนะครับด้านซ้ายกับด้านขวาด้านขวาปลูกข้าวปลูกข้าวก็ตายผลผลิตก็ต่ำ ด้านซ้ายเนี่ยปลูกไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเค็มจัด ถ้ามีน้ำมาก็ได้แต่ถ้าหน้าแล้งมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้บริเวณผิวหน้าดินเป็นคราบเกลือนะครับคราบเกลือบริเวณแถบภาคอีสานเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพืชที่ทนเค็มนะครับพืชพืชที่ทนเค็ม มันจะเกิดเป็นหย่อมๆหย่อมไหนที่เกลือไม่เค็มมากมันก็สามารถเกิดได้แต่ถ้าบริเวณไหนที่มันเค็มมากมันก็ไม่เกิดนะครับ อันนี้แล้วแต่สภาพพื้นที่ด้วยนะครับ มาดูลักษณะปรากฏการณ์ในพื้นที่ดินเค็มบ้างนะครับตามภาพด้านขวามือเนี่ย เป็นลักษณะดินเค็มด้านบนและก็ด้านล่างนะครับที่พบเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อดินปานกลางถึงหยาบส่วนมากเป็นพวกดินทรายนะครับส่วนมากด้านบนเป็นดินทรายแต่บางครั้งด้านล่างเป็นดินเหนียวก็มีนะครับอันนี้ลักษณะดินเค็ม ถ้าเป็นลักษณะเนื้อดินค่อนข้างหยาบก็คือพวกดินทรายเนี่ยนะครับ หมายเลขหนึ่งก็เป็นพวกแร่ควอตซ์นะครับถ้าเป็นสีน้ำตาลปนดำก็เป็นพวกเหล็กกับแมงกานีสปนอยู่ปนกันอยู่ก็มีนะครับบางครั้งก็เป็นพวกแร่อนุภาคดินเหนียวครอบกับเหล็กกับแมงกานีสไว้ก็มี ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีออกออกจางๆแต่ด้านล่างเนี่ยมันมีเหล็กกับแมงกานีสเยอะมันจะออกเป็นสีเข้มๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นดินเค็มก็คือพวกดินทราย ถ้าเป็นดินเหนียวนะครับดินเนื้อละเอียดค่อนข้างละเอียดก็จะมีประเภทเดียวกันก็คือพวกแร่ควอตซ์ พวกเหล็กพวกแมงกานีสออกไซด์เนี่ยสะสมด้านบนเนี่ยก็จะมีสีเข้มกว่าดินทรายนิดนึง ด้านล่างก็จะเข้มกว่าลงไปอีกนะครับอันนี้เป็นลักษณะของดินเหนียวที่เป็นดินเค็มด้านล่างนะครับมาดูแร่ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของดินเค็มกันบ้างนะครับ แร่ที่พบมากที่สุดในประเทศไทยก็คือพวกแร่ควอตซ์นะครับซึ่งเป็นแร่ที่มีความคงทนสูง ไม่ผุพังได้ง่ายว่างั้นเถอะนะครับ ถ้าเป็นพวกในดินทรายเนี่ยก็จะมีอนุภาคประมาณเป็นพวกทราย ทรายที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับอนุภาคประมาณนั้นแหละนะครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของดินเหนียวก็จะเป็นพวก แร่ดินเหนียวพวกออกไซด์ของเหล็กอลูมิเนียมเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นแร่ดินเหนียวก็แยกประเภทออกไปอีกเป็นเคโอลิไนท์นะครับอิวไลท์และก็เวอร์มิคิวไลท์พวกนี้กลุ่มสเมกไทต์พวกนี้ในประเทศไทยก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับหรือและแถบชายฝั่งทะเลเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นแร่เฮไลท์นะครับ แร่เฮไลท์เนี่ยจะมีพวกโซเดียมคลอไรด์เป็นองค์ประกอบสะสมอยู่เยอะก็คือเกลือแกงนั่นเองนะครับซึ่งทำให้เกิดดินเค็มแต่ระหว่าง เกลือในภาคอีสานกับภาคตะวันออกใกล้ทะเลเนี่ยต่างกันอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใกล้ทะเลมีไอโอดีนผสมอยู่จึงเหมาะต่อการบริโภคมากกว่าแถวภาคอีสานนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการแพร่กระจายของดินเค็มในประเทศไทยนะครับแถวอีสานก็จะมีโคราชอยู่เยอะนะครับและก็แถวสกลนครจังหวัดอื่นก็มีนะครับแต่สองจังหวัดนี้จะเยอะกว่าเพื่อนนะครับมาดูคุณภาพน้ำนะครับอของชลประทานนะครับของ เอฟ เอ โอ เนี่ย ว่าน้ำในชลประทานเนี่ย มีปริมาณเกลือเท่าไหร่เสี่ยงต่อการเกิดดินเค็มนะครับถ้าปริมาณเกลือน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า อันนี้ไม่เสี่ยงใช้ได้นะครับแต่ถ้า ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดศูนย์ เนี่ย เสี่ยงเล็กน้อยถึงปานกลาง ต้องมีการจัดการน้ำที่ดีจึงจะไม่เกิดดินเค็ม สอง ถ้ามากกว่า สองจุดศูนย์ อันนี้เสี่ยงมากนะครับไม่แนะนำให้ใช้หรือมีผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าถ้ามันมากกว่า สองจุดศูนย์ นี้เวลาสูบขึ้นมาเช่นทำนาปลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเสี่ยงต่อการกระจายของดินเค็มและการปลูกผลผลิตเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆเนื่องจากความเค็มของน้ำนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตารางที่เขาทำมาว่าเกลือที่พบในน้ำชลประทานเนี่ยบ้านเราก็คล้ายๆกันนะครับว่ามีเกลืออะไรบ้างตัวแรกก็เกลือแกงโซเดียมคลอไรด์เกลือที่เรากินกันเนี่ยนะครับสองดีเกลือโซเดียมซัลเฟต สาม เกลือขาวโซดาที่ทำขนมปังเนี่ยนะครับเบกกิ้งโซดาที่เราเรียกก็คือโซเดียมไบคาร์บอเนตก็มีดีเกลือฝรั่งแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับยิปซัมแคลเซียมซัลเฟตไดไฮเดรต แล้วก็ street salt แคลเซียมคลอไรด์ muriate โพแทสนะครับก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์ muriate of sulfate ก็คือโพแทสเซียมซัลเฟต พวกนี้นะครับเป็นองค์ประกอบของน้ำชลประทานที่มี ความเค็มอยู่นั่นเองซึ่งมีหลายอย่างนะครับระดับความเค็มของดินเนี่ยเขาแบ่งกันยังไงนะครับ ในภาคอีสานนะครับก็จะแบ่งเป็นอยู่สี่ประเภทแต่ถ้าเป็นอีกตำราหนึ่งเขาก็จะเขียนว่าดินเกลือดินโซดิกดินเกลือโซดิกก็จะคล้ายๆกันนี่แหละครับ แต่วันนี้เอาของภาคอีสานแบ่งเป็นสี่ชนิดมาให้ฟังกันนะครับก็คือดินเค็มน้อยหมายถึงดินที่มีปริมาณเกลือในดิน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าการนำไฟฟ้าอยู่ที่ สองถึงสี่ เดซิซีเมนต์ต่อเมตรนะครับ คราบเกลือนี่จะกระจายอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ถ้าร้อยไร่ก็ไปมีประมาณสักหนึ่งไร่ประมาณนั้นแหละนะครับ น้ำบริเวณนี้จะเป็นน้ำกร่อยหรือน้ำเค็มนะครับถ้าพืชไม่ทนเค็มเนี่ยปลูกลงไปก็แสดงอาการ ใบสีเขียวเข้มใบหนาขึ้นปลายใบไหม้ม้วนงอสุดท้ายก็ตายถ้ามีผลผลิตบ้างก็ลดลงนะครับ ผักที่ปลูกในดินเค็มน้อยประมาณนี้ได้ก็คือพวกขึ้นช่ายผักกาดมะม่วงส้มกล้วยแต่ส่วนใหญ่ใช้ในการทำนานะครับบ้านแถบอีสานบ้านผมเนี่ยก็ใช้ในการทำนา สอง ดินเค็มขนาดปานกลางหมายถึงดินที่มีปริมาณเกลือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าการนำไฟฟ้าประมาณ สี่ถึงแปด เดซิซีเมนต์ต่อเมตร การกระจายตัวหน่วยประมาณ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าร้อยไร่เนี่ยก็มีประมาณสักสิบไร่มีเกลือนะครับ อันนี้ก็พืชทั่วไปก็แสดงอาการบ้างเล็กน้อยนะครับการปรับปรุงเนี่ยถ้าจะปลูกพืชต้องปรับปรุงดินก่อนนะครับใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับใส่แกลบอะไรพวกนี้ถ้าเป็นดินเหนียวใส่แกลบดินทรายก็ใส่ได้นะครับ พืชที่ทนเค็มเช่นพวกข้าวกระโพดหอมใหญ่หอมแดงแตงโมสับปะรดผักชีมะกอกแคและพืชอีกหลายอย่างที่ทนเค็มลักษณะปานกลางได้นะครับ ก็คือถ้าเค็มน้อยกับเค็มปานกลางเนี่ยปลูกพืชได้นะครับแล้วแต่ลักษณะดินด้วยนะครับ ดินเค็มประเภทที่สามก็คือดินเค็มมากดินนี้ปริมาณเกลือ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าการนำไฟฟ้า แปดถึงสิบหก เดซิซีเมนต์ต่อเมตร ซึ่งถือว่าสูงพอสมควรนะครับแล้วก็กระจัดกระจายอยู่บริเวณผิวดินมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้อยไร่ก็ประมาณสักสิบไร่ขึ้นเนี่ยอย่างแน่นอนดินเค็มมากนะครับ เพราะนั้นปลูกพืชอย่างอื่นไม่ค่อยได้นอกจากพืชที่ทนเค็มระดับนี้ได้จริงๆเช่นชะครามเสม็ดแสมกงกลางพืชพวกนี้เนี่ยทนเค็มได้ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณแถบชายทะเลนะครับ ที่สี่นะครับก็คือพื้นที่ที่มีศักยภาพในการแพร่ดินเค็มพื้นที่แบบนี้นะครับปลูกพืชได้เช่นปลูกมันปลูกอ้อยสำปะหลังเนี่ยได้ แต่ปัญหาคือบริเวณใต้พื้นที่เหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นเกลืออยู่นะครับเพราะนั้นเวลาฝนตกลงมาเนี่ยถ้าน้ำมันซึมลงไปในใต้ดิน มันจะถูกเกลือมันจะละลายกับน้ำแล้วมันก็จะ ไหลลงไปลงสู่ที่ต่ำทำให้เกิดดินเค็มเพราะว่าพื้นที่พวกนี้นะครับมันอยู่ที่สูงพอฝนตกมามันก็ไหลไปตามใต้ดินนะครับมันทำให้เกิดด้านล่างนี่เป็นดินเค็มได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นการปลูกพืชทนดินเค็มนะครับทั้งสองแบบก็ขนุนก็ใช้ได้นะครับแต่แค่เค็มมากก็ปลูกไม่ได้ อันนี้เป็นพืชพวกกระถินออสเตรเลียที่มีความทนเค็มสูงพอสมควรนะครับ ปัญหาดินเค็มเนี่ยมีอะไรบ้าง ปัญหาของดินเค็มคือปลูกพืชเนี่ยไม่ค่อยโตผลผลิตก็ลดลงบางครั้งเนี่ยถ้ามีเกลือมากเค็มมากเนี่ยตายไปเลยก็มีนะครับ ปัญหาดินเค็มก็เนื่องจากว่า น้ำเนี่ยมันมีเกลือเนี่ย ละลายอยู่ปริมาณมากเกินไปมันเป็นอันตรายต่อพืชปลูกพืชมันก็ยากลำบาก พืชโดยส่วนใหญ่นะครับถ้ามันเป็นพิษจากดินเค็มจากโซเดียมพวกนี้นะครับ ใบมันจะเกิดอาการใบไหม้เริ่มจากขอบใบไปหาปลายใบคล้ายๆกับโพแทสเซียมนะครับแต่ ถ้าไปตรวจดินจะรู้ว่ามันเกิดจากพวกโซเดียมหรือพวกเกลือนั่นเองนะครับ และปัญหาดินเค็มเนี่ยดินมันจะแน่นทึบเนื่องจากพวกโซเดียมเนี่ยมันทำให้ดินเนี่ยแน่นทึบเนื่องจากปฏิกิริยาในดินนะครับ และปัญหาถัดมาก็คือถ้าปลูกพืชเนี่ยเป็นอันตรายคือมันดูดธาตุโบรอนได้มาก มันทำให้โบรอนเป็นพิษกับพืชและขาดสังกะสีคือมันดูดสังกะสีไม่ได้เพราะสังกะสีเนี่ยละลายในดินกรดไม่ละลายในดินที่เป็นด่างหรือดินเกลือนะครับอันนี้คือปัญหาของดินเค็ม หญ้าดิกซี่นะครับอันนี้เป็นหญ้าที่ชอบเกลือที่เขาปลูกทดลองดูนะครับอันนี้ชอบเกลือความเค็มมาก วิธีปรับปรุงหรือการแก้ปัญหาดินเค็มเนี่ยทำยังไงนะครับ การปรับปรุงเนี่ยจะต้องดูว่าดินนั้นเค็มในระดับไหนเช่นน้อยปานกลางเค็มมากหรือเป็นแหล่งแพร่เกลือ นะครับกรณีแรกถ้าปรับปรุงในดินเค็มจัดนะครับ ปรับปรุงโดยลดความเค็มของดินเช่นคำนวณน้ำในการชะล้างน้ำออกจากหน้าดิน วิธีนี้นะครับจะต้องใช้ความสามารถสูงใช้หลักวิศวกรรมเข้าร่วมด้วยการลงทุนก็สูงก็ใช้ระยะเวลานานอันนี้คือเปลืองต้นทุนถ้าดินแบบนี้ถ้าจะปรับปรุงนะครับ วิธีที่สองถ้าไม่ปรับปรุงก็หาพืชที่มันทนเค็มมาปลูกแต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อย ไม่ใช่พืชเศรษฐกิจพูดง่ายๆนะครับถ้าเป็นดินประเภทดินเค็มจัด ต่อมาก็คือดินที่มีความเค็มน้อยกับดินเค็มปานกลางจะปรับปรุงยังไงนะครับ ดินสองประเภทนี้เค็มน้อยกับปานกลางเนี่ย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาวิเคราะห์มาเนี่ยใช้ในการปลูกข้าวนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือเลือกพืชทนเค็มนะครับถ้าดินแบบนี้เนาะน้อยกับปานกลางเลือกพืชทนเลือกพืชทนเค็ม หรือวิธีการปลูกที่ถูกต้องโดยส่วนใหญ่ถ้าปลูกในดินแบบนี้เนี่ยข้าวเนี่ยจะได้ผลผลิตประมาณ สิบถึงสิบห้า ถังต่อไร่นะครับถ้าปรับปรุงดินให้ดีจะได้เพิ่มถึง สามสิบถึงห้าสิบ ถังต่อไร่นะครับ หรือเปลี่ยนเป็นปลูกปลูกพืชเศรษฐกิจเช่นหน่อไม้ฝรั่งแคนตาลูปพวกนี้อย่างอื่นแตงโมก็ได้นะครับข้อที่สองนะครับถ้าไม่เลือกพืชทนเค็มก็ใช้วัสดุปรับปรุงดินหรือจะใช้ร่วมกับข้อที่หนึ่งก็ได้นะครับ วัสดุปรับปรุงดินอย่างแรกก็คือปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักก็คือเศษฟางเศษ ข้าวกากถั่วใบไม้อะไรต่างๆที่เรามาทำปุ๋ยหมักได้หมดนะครับพอหมักเสร็จแล้วให้มันเย็นแล้วก็นำมาใส่พื้นที่นะครับที่เป็นดินเค็มเราน้อยกับปานกลาง อัตรา สองถึงห้า ตันต่อไร่มันจะทำให้ดินของเราเนี่ยดีขึ้นดินก็โปร่งขึ้นดินมันไม่แน่นพอฝนตกมามันก็สามารถชะล้างเกลือลงไปข้างล่างได้ง่ายอันนี้ข้อดีของปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินด้วย สอง ปุ๋ยคอกนะครับเป็นปุ๋ยที่นำมาจากมูลสัตว์ต่างๆนะครับใช้อัตราประมาณ สี่ถึงห้า ตันต่อไร่ต้องใช้เป็นเวลานานพอสมควรนะครับเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเพิ่มประจุต่างๆในดินโดยเฉพาะในดินทรายกับดินร่วนนะครับดินเหนียวก็ได้นะครับ เวลาฝนตกมามันก็จะทำให้น้ำเนี่ยซึมลงใต้ดินได้ง่ายและชะล้างเกลือไปได้ง่ายนั่นเอง อันนี้คือวิธีการปรับปรุงในการปลูกพืชดินเค็มน้อยกับดินปานกลางนะครับ อันตัวที่สามก็คือแกลบแกลบเนี่ยเป็นการปรับปรุงดินเค็มโดยส่วนใหญ่ใช้ในดินเหนียวนะครับ ก็คือดินเหนียวมันแน่นทึบอยู่แล้วถ้ามันเค็มมันก็ยิ่งแน่นไปใหญ่ใส่แกลบเนี่ยก็คือให้ดินมันโปร่งมันโล่งเวลาฝนตกมาเนี่ยให้น้ำมันซึมลงไปข้างล่างได้ง่ายนะครับพอเวลาแกลบมันสลายตัวมันก็จะให้พวก ธาตุต่างๆเช่นพวกซิลิก้าทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยแข็งแรงใช้อัตราประมาณ สองถึงสาม ตันต่อไร่นะครับ หรือใส่แกลบในช่วงหลังการเก็บเกี่ยวก็จะช่วยให้คลุมดิน ถ้าคลุมดินไว้ถ้าแดดไม่ถูกดินมันก็จะไม่ระเหยนะครับหรือถ้าเราไถกลบไว้เอาใช้คลุมดินด้านบนด้านล่างก็มีพอเกลือขึ้นมาเนี่ยมันก็จะถูกคาติดอยู่ชั้นแกลบมันไม่สามารถขึ้นมาชั้นบนได้ อันนี้ข้อดีของแกลบใช้ในดินเหนียวหรือเราจะใช้ในดินทรายก็ได้นะครับ ข้อถัดมาก็คือปุ๋ยพืชสดนะครับที่ส่วนใหญ่ใช้กันก็พวกสโหนโดยเฉพาะพวกสโหนแอฟริกันนะครับสโหนพวกนี้เนี่ยตรึงไนโตรเจนได้ทั้งในดินและในอากาศเจริญเติบโตเร็วนะครับสามารถตรึงไนโตรเจนในพื้นที่เราได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับประมาณสองในสามเนี่ยจดปลดปล่อยลงสู่ดินทำให้ข้าวเรางาม เพิ่มผลผลิตได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทีเดียวนะครับทำให้ดินมันโป่งโป่ง ร่วนซุยแล้วก็เวลาน้ำมาเนี่ยซึมลงไปได้ง่ายแล้วก็ขับเกลือออกจากหน้าดินได้ง่ายนะครับอันนี้รูปการปลูกสโหนที่เขาไถกลบกันบริเวณดินเค็มนะครับ อันนี้การปลูกหน่อไม้ฝรั่งก็ปลูกมะเขือเทศในบริเวณที่ดินเค็มนะครับอันนี้เป็นการทำปุ๋ยหมักจากพอดหนึ่งนะครับในการใช้ ในการปรับปรุงดินในดินเค็มในการปลูกพืชนะครับสารปรับปรุงดินที่ใช้แก้ดินเค็ม บางตำราก็ว่าดินโซดิกถ้าเป็นต่างประเทศก็จะเรียกว่าดินโซดิกดินเค็มโซดิกพวกนี้นะครับ ใช้ในดิน มากน้อยปานกลางก็ได้หรือดินโซดิกดินเกลือดินเกลือโซดิกเนี่ยก็ใช้ได้นะครับมาดูกันว่าใช้ตัวไหนบ้าง เอฟ เอ โอ นั่นก็คือเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ ก็คือตัวแรกคือยิปซัมแคลเซียมซัลเฟตไดไฮเดรตตัวที่สองแคลเซียมคลอไรด์ตัวที่สามกำมะถันผง ตัวที่สี่กำมะถันประเภทกรดกำมะถันตัวที่ห้าเหล็กซัลเฟต ตัวที่หกอลูมิเนียมซัลเฟตตัวที่เจ็ดสารละลายปูนกำมะถันสังเกตไหมครับ มันจะมีแคลเซียมกับกำมะถันปนกันอยู่แต่บางตัวก็เป็นซัลเฟอร์ไดโดรถามว่าเอาไปทำไมพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นแคลเซียมเนี่ยปฏิกิริยานินเวลาใส่ลงไปที่มันมันจะไปแทนที่โซเดียมในดินคือไล่โซเดียมออกจากดินให้มันออกจากหน้าดินไปถ้าฝนตกมามันก็ชะไปที่อื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นซัลเฟตเนี่ยเช่นใส่พวกยิปซัมผมเคยทำไปแล้วนะครับถ้าเป็นซัลเฟตยิปซัมหรือซัลเฟตเดี่ยวๆเนี่ยพอมันใส่ลงไปในดิน เป้าหมายของเขาคือให้มันไปจับกับโซเดียมในดินดึงโซเดียมออกมานะครับ ไม่ให้ดินมันแน่นทึบแล้วก็พอฝนตกลงมาเนี่ยมันจะอยู่ในรูปใหม่ก็คือโซเดียมซัลเฟตแล้วก็ชะล้างออกไปจากหน้าดินได้ง่ายกว่าที่มันอยู่ในรูปอื่นนะครับเพราะนั้นถ้าใส่พวกยิปซัมที่มีแคลเซียมซัลเฟตผสมไปด้วย เพื่อจะได้แคลเซียมนะครับดินก็จะร่วนซุยขึ้นโซเดียมก็จะไม่ได้อยู่ในดินนะครับหมายถึงว่าอยู่ในโครงสร้างที่มันแน่นทึบเนี่ย เวลาเราลดน้ำหรือฝนตกมาก็จะชะล้างได้อันนี้ สาเหตุที่เขาใส่พวกแคลเซียมกับซัลเฟตปนกันหรือซัลเฟตอย่างเดียวมีเหตุผลแบบนี้นะครับ การปลูกพืชในดินเค็มนะครับ สมัยก่อนเนี่ยบ้านเรามันมีป่าแถวอีสานก็มีป่าเยอะนะครับ ดินเค็มจะไม่ค่อยขึ้นมาเพราะว่ามันชื้นข้างบน แสงแดดก็จะไม่ได้กระทบนะครับ พอเราปลูกพืช ก็จะมีเริ่มมีความเค็มขึ้นมานะครับ พอปลูกไปนานๆไม่รักษาหน้าดินความเค็มก็จะเป็นแบบนี้ปลูกพืชก็ยากความเค็มก็จะมาเยือนเข้าขั้นเค็มจัดก็มีนะครับทีนี้การปลูกพืชสูตรอาจารย์ยักษ์ดรวิวัฒน์สัญญกำธรนะครับท่านเคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรมาก่อนนะครับ ท่านก็บอกไว้ว่านะครับอันนี้ก็ถ้าขอผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยท่านอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ อย่างแรกที่ต้องเตรียมก็คือฟางสองน้ำหมักรสจืดพวกใบเขียวต่างๆเนี่ยนะครับสามต้นไม้ที่จะปลูกสี่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ ก็คือขุดหลุมนะครับก็คือใส่พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงไป ต้นไม้ลงไปนะครับฟางคลุม แล้วก็น้ำหมักรสจืดน้ำหมักรสจืดเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ใช้ในการย่อยสลายนะครับ ฟางข้าวคลุมเนี่ยเพื่อไม่ให้แสงแดดกระทบถ้าแสงแดดกระทบไม่ได้น้ำก็ไม่ระเหยนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็คือให้มันบำรุงดินมัน โป่งร่วนซุยเวลาน้ำลงมาเนี่ยมันก็จะสามารถขับเกลือลงไปในใต้ดินได้อันนี้ ง่ายจนบางครั้งหลายคนมองข้ามนะครับพืชชนิดใดที่ทนเค็มได้บ้าง นะครับตามตารางนี้แยกความเค็มน้อยปานกลางมากเค็มจัดนะครับ ถ้าเป็นพืชผักก็มีหลายตัวเค็มน้อยก็เช่นพวกถั่วฝักยาวผักกาดตามตารางนี้เลยครับ เค็มปานกลางก็บวกพริกพวกนี้เค็มมากก็เป็นกะหล่ำปีกะหล่ำดอกผักขมพวกนี้นะครับแต่เค็มจัดนี่ปลูกไม่ได้พวกผักนะครับในแถบภาคอีสาน ถ้าเป็นพวกไม้ดอกนะครับถ้าเค็มน้อยก็เป็นพวกยีเบราและต่างๆตามนี้นะครับ ถ้าเป็นเค็มปานกลางก็พวกกุหลาบเค็มมากก็พวกบานบุรีคุณนายตื่นสายพวกนี้เค็มจัดก็คุณนายตื่นสายก็ปลูกได้ดอกเค็มพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพืชไร่พืชอาหารสัตว์เค็มน้อยก็เป็นพวกถั่วต่างๆนะครับเค็มปานกลางก็เป็นข้าวข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับถ้าเค็มมากเนี่ยพวกหญ้าต่างๆเนี่ยจะทนได้แต่ถ้าเป็นเค็มจัดพวกหญ้าดิกซี่หญ้าเสมียนพวกนี้หญ้าซีบรุกหญ้าจอร์เจียพวกเราไม่ค่อยมีหรอกพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกไม้ผลนะครับถ้าเค็มน้อยก็เป็นพวกอะโวคาโดลิ้นจี่มะนาวมะม่วงพวกนี้ถ้าเค็มปานกลางก็เป็นพวกทับทิมชมพู่มะกอก ถ้าเค็มมากก็เป็นกระถินนรงฝรั่งยูคาลิปตัสมะม่วงหิมพานต์มะยมตามตารางนี้เลยนะครับ ถ้าเค็มจัดก็ปลูกผลไม้ก็ไม่ค่อยได้นะครับก็ปลูกพวกโกงกางชะครามหนามแดงเสม็ดพวกนี้ในดินเค็มจัดได้นะครับพิษจากโซเดียมในดินเค็มเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นต้นมะม่วงนะครับ ที่เกิดจากโซเดียมก็คือขอบใบไหม้นั่นเอง ไหม้จากขอบใบแล้วก็ปลาย มันจะเป็นหมดทั้งต้นเลยนะครับบางครั้งมันอันตรายมากเลยทีเดียว เป็นมันจะเป็น บริเวณขอบใบก่อนแล้วก็ลามไปหาปลายใบตามภาพที่เห็นนะครับ อันนี้ก็ถ่ายมาชัดๆนะครับอันนี้พิษจากโซเดียมวิธีการปลูกพืชดินเค็มหลักทั่วไปจะมีอยู่สามหลักตำราก็จะพูดคล้ายๆกันก็คือหนึ่งห่มดิน ไม่ให้แสงกระทบนะครับสองปลูกพืชเลือกพืชทนเค็ม นะครับสามการล้างหน้าดินออกให้เกลือออกจากหน้าดินเราค่อยปลูกอันนี้เป็นหลักทฤษฎีในการปลูกพืชในดินเค็มนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เล่าสู่กันฟังอาจจะยาวหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าต้องเรียนรู้ให้หมดถึงจะมีวิธีแก้ปัญหาได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเกิดมาแล้วไม่ตายมีไหมแต่คนเราอยากเกิดแต่ไม่อยากตายนี่คือคนหลงโลกหลวงพ่อชาสุภัทโทสุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ